สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นขออนุญาตวันหนึ่งนะคะ เอ๊ะพี่ชื่นจะอะไรอ๋อนี่ค่ะ จะทำอะไรวันนี้พี่ชื่นจะทำนี่ค่ะ เครื่องข้าวต้มอุทุเครื่องข้าวต้มกุ๊ยนี่ค่ะ ก็จะมี เจเท้าเจเท้าหวานนะคะ ที่พี่ชื่นสับไว้ แต่พี่ชื่นจะสับแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีกระเทียมดองพี่ชื่นจะใส่ด้วยนะคะ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่สับพี่เนี่ยสามอย่างเนี่ยพี่ชื่นจะผัดรวมไปเลยค่ะ ผัดผักกาดหวานนะคะ ทานกับข้าวต้มค่ะ แล้วพี่ชื่นก็จะมี มีกุ้งแห้ง พี่ชื่นจะใส่กุ้งแห้งไปด้วยนะคะ เพื่อแบบให้เขารสชาติดีขึ้นนะคะ และส่วนที่จะกินกับข้าวต้มก็จะมีกุนเชียงค่ะ นี่ค่ะ กุนเชียงของโปรดกับทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีกุนเชียงหน่อยหนึ่งเผื่อใครที่ ไม่ชอบ ชอบทานแบบกับข้าวหลายอย่างหน่อยใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี ไข่ พี่ชื่นใช้ไข่เป็ดนะคะเนี่ย หกฟอง หกฟอง พี่ชื่นจะเอาไข่ขาวออกไปสามฟอง แล้วจะเอาแต่ไข่แดง คืออยากให้สีเขาสวยเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีอะไรอีกนะ อ๋อ มีข้าวต้ม ขาดไม่ได้ก็คือข้าวต้มที่มันเขียวๆนี่พี่ชื่นต้มใส่น้ำใบเตยนะคะ เอาใบเตยใส่ไปด้วย หอมๆเนี่ย โอ้นี่อะไรเนี่ย โอ้ย เศษอะไรก็ไม่รู้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นลงมือเลยนะคะ แบบว่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าบ้านใครเป็นยังไงหรือยัง แล้วก็นี่ค่ะ พี่ชื่นผัดไว้หน่อยหนึ่งแหละ ไอ้หอมแดง หอมแดงเจียวค่ะ อันนี้พี่ชื่นทำไว้เหลืองระดับหนึ่งแล้วนะคะ แล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ชื่นจะใส่ไว้ใส่เลยนะคะ พี่ชื่นจะเทใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ
เชื่อผมสิครับ ถึงผมไม่เคย มีครอบครัวไม่เคยเป็นพ่อคนแต่ผมรับผิดชอบได้นะครับนะ ผมเคยคุณแม่ผมนะครับ
หอม แต่ว่าเราต้องผัดให้ได้ ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แต่พี่ชื่นจะไม่ใส่น้ำมันมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะตัดน้ำตาลลงไปนิดนึง พี่ชื่นกลัวเขาจะเป็นมันมากเกินนะคะ
นะเรียกวิญญาณไปอยู่บ้านนะครับโดยที่ว่า ที่ไปอยู่ที่อะไร มานะครับจะจะไปซื้อข้าวนะครับหาผมนะครับ
พี่ชื่นขออนุญาตใช้มือนะคะแบบเวลาเราจะทำอาหารทำอะไรเราก็ล้างมือสะอาดอยู่แล้วล่ะเนาะ
มาหาแม่
จะได้ใส่ไปหมด
ผมไม่รู้หรอกนะครับเสียใจนะครับ
แต่ว่าถ้าใครจะไม่ใส่กระเทียมดองก็ได้นะคะ
แม่นะครับ
คือพี่ชื่นอยากให้เขาแบบมีรสชาติขึ้นมานิดหน่อยนะคะ
เศร้า
อันนี้ค่ะ
เอาละเรื่อง
พี่ชื่นจะใส่กุ้งแห้งไปเลยนะคะ
แต่ก่อนนี้มีโรคซึมเศร้านะครับประสาท ลูกป้าลูก ยานะครับ
ตะหลิวอันนี้พี่ชื่นใช้ไม่ค่อยถนัดมันใหญ่เกิน
ราชนี้โรงพยาบาลนี้นะครับพาแม่ไปเอายาบ่อยนะครับ
หอมน่าดูเลยหอมไอ้นี่พะเนียนหอมกลิ่น
พ่อผมอาจจะเสียใจ
กระเทียมนี่พี่ชื่นแกะเอากระเทียมเป็นกระเทียมดองนะคะพี่ชื่นแกะเอาแต่กลีบข้างในมันนะคะเอาที่ส่วนที่อ่อนจริงๆนะคะ หอมแล้ว
นะครับ
แต่ว่าพี่ชื่นลองชิมดูแล้วไอ้ ไอ้ตัวพวกนี้เขาจะเขาจะออกหวานอยู่แล้วนะคะเนี่ย จะออกหวานอยู่แล้วเดี๋ยวพี่ชื่นจะขออนุญาตชิมอีกนิดนึงว่ามันรสชาติมันจะไปยังไง
แขนผมนะ เอาเจ็บนะครับร้องแม่ทำไรเจ็บทำไม
ถ้ามันไม่เค็มพี่ชื่นก็จะ
คำที่แม่บอกก็คือ โอ้ยแม่ไม่รู้แม่นึกว่าเป็นความฝัน แม่นึกว่าเป็นความฝันว่า ว่าลูกมานอนข้าง
พอดีเลย
แม่พูดอย่างนี้น้ำตาไหลเลย
ออกเค็มนิดๆแต่พี่ชื่นจะ
แสดงว่าแม่
ขออนุญาตใส่น้ำตาล
ครับฝันผมบ่อยแล้วคิดว่าผมเป็นคนบ่อยนะครับช่วงเวลา ที่ผ่านไปนะครับนะครับ
คือเราจะแบบไม่ไม่ใช่หวานนำนะคะ
นะ มันวันหนึ่งนะครับก็หาเก่ง
ตัว
เป็นความฝันรู้เลยทัน
โทษค่ะ ตัว
โทษนะแม่คิดว่าแม่ฝันนะครับ
ตัวผักกาด ผักกาด ขอโทษค่ะ ชิมเมื่อกี้มัน หอม แต่สำหรับกระเทียมดองที่พี่ชื่นแกะเป็นกลีบใส่ใบนี้ถ้าถ้าว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะนี่พี่ชื่นอยากให้เขาได้รสชาติหลายๆอย่างอย่างพี่ชื่นก็เอาหอม หอมใหญ่สับลงไปด้วยนะคะแบบเขาจะได้มีรสชาติขึ้นนะคะ
เป็นมวยเป็นกีฬานะครับ
เดี๋ยวพี่ชื่นจะใส่ไอ้
ตอนแรกสงสัยนะครับ
น้ำปลาลงไปนิดนึง
แต่ทำไมน้ำท่วมทำเสียงไป โดนโดนมาหาครับเป็นตัว แต่พอผมก็ดูก็มาแล้ว
หอมเลย
ที่ที่นะครับแต่จริงๆนะครับ
คือเราต้อง ต้องอะไรอ่ะต้องไม่ให้เขา
ในคนนี้
ไม่ให้แฉะนะ ให้เขาเหมือนแห้งๆอ่ะ
คนนี้นะคน คนดู เอ่อร้อยนะครับในตรงนี้ คุณแจกให้ดูแล้วนะครับ คนเจอคนแบบนี้นะครับคนที่นี่ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเดือดร้อนนะครับ
แต่ว่าที่พี่ชื่นสับจนละเอียดขนาดนี้เพราะว่าไอ้ตัวพวกนี้เขาจะแบบถ้าเราหั่นเป็นชิ้นใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเขาเหมือนกับเขาจะไม่ค่อยย่อยนึกออกไหม พี่ชื่นก็เลยว่าแบบคืออยากจะกินอะไรที่มัน
ข้างกายเรา
มันย่อยง่ายๆอ่ะเราสับแล้วเราก็จะกินง่ายขึ้นการย่อยก็ง่ายขึ้น
แม่สามีฆ่าลูก
แล้วมันก็จะเข้า ถึงรส รสอะไรล่ะรสชาติ
ทาง
เข้ากับ
รัก
ไอ้น้ำปลาเข้ากับไข่กับอะไรไปหมดทุกอย่างเลยแบบถ้าเป็นชิ้นเนี่ยมันก็
เข้าใจแล้ว
มันก็จะมองดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ
ป้องกันตัวเองแล้วนะครับ ผมแตกแยกตัวเองได้แล้ว
แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหน
มันก็เดินออกมาบ้าๆบอๆของมัน
นี่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่ชื่น
มันก็เดินบ้าๆบอๆของมัน
<coughs> ขออนุญาตชิมอีกครั้ง
นะครับมันคิดว่าพี่สาวปลอดภัยแล้ว
ขอโทษนะคะ
ถ้ามันรู้ว่ามันยังมีพี่สาวมันตกในอันตรายมันก็กลับไปหาพี่มันเหมือนเดิม มันดีนะครับ
กรอบ อันนี้พี่ชื่นใช้แบบของสุรินทร์นะคะที่แบบ
พี่สาวเดือดร้อน
ที่แบบที่เขาใช้ยำเนี่ย ตอนนั้นพี่ชื่นยำไปครั้งหนึ่งแล้วเนาะ ก็อร่อยดี เดี๋ยวพี่ชื่น ขออนุญาตใส่น้ำตาลทรายหน่อยก็แล้วกัน
ไม่รู้หรอกนะครับแต่คุณตัดใจเองนะครับ คือว่า
แต่รสชาตินี่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะว่าใคร ถนัดรสชาติไหนอะไรไหนเพราะว่าแต่ละคน
เข้า
แต่ละครอบครัวนี่การทานอาหารก็แบบ
นะครับ ทุกวันพระ
คือทุกคนจะรู้
เขาสวดมนต์
รู้ในการรับประทานอาหารของทุกคนอยู่แล้วใช่ไหมคะ
การันตีนะครับว่าคุณเป็นคนดีนะครับ ไม่ได้คนดีเป็นคนดี
แต่พี่ชื่นจะไม่ไม่ใส่น้ำมันมากไปกว่านี้นะคะแบบอยากให้เขาแห้งๆหอมกุ้งแห้งเลย
แต่แค่แม่
หอมกุ้งแห้งหอมกระเทียมดอง แต่บางคนก็จะไม่ชอบกินกระเทียมดองนะก็อันนี้ก็ก็แล้วแต่ว่า
มันไม่ใช่
ใครจะใส่อะไรใช่ไหมคะ
นะครับนะ แต่คนดีคือ
พี่ชื่นได้ไข่ไก่มาเนี่ย
ช่วยเหลือ ครอบครัวตัวเองก่อนนะครับให้ครอบครัวตัวเอง
สะใจเลย นี่ค่ะ
อยู่สุขสบายก่อนนะครับค่อยช่วย
ไข่ไก่แดงมากเลย
นะครับถ้าจะทำบุญนะครับ ก็เริ่มพัฒนาวัดบ้านเราก่อนนะ แล้วค่อย พัฒนาบ้านเราแล้วแล้วก็ไปพัฒนาวัดไกลๆต่อไปนะครับ หลังไปทำบุญเก้าเก้าวัดนะครับไม่เชื่อหรอก ถ้าเป็นนั้นก็เหมือนกันแหละนะครับมีพระดีพระดีนะครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับนะวัดบ้านเรานี่ ครับ เราตายไปนะครับนิมนต์พระจากวัดไหนไปสวดนะครับพระไปสวดนะครับเวลาครับ
อันนี้ พี่ชื่นใส่เอาไข่ขาวออกไปสามใบ คืออยากให้มันอยากให้มันแดงจริงๆเลยนะคะ
ไม่ทำ
อยากให้มันจะเป็นสีแดงของไข่แดงจริงๆเลย
บ้านเรานี่แหละ เยอะนะครับมาเที่ยวคนอื่น
เอาท่าแล้ว อืมน่ากินไหมน่ากินนะ อืมหอม หอมกลิ่นไอ้นั้นอะกลิ่นกระเทียมดองกับกุ้งแห้ง แต่ว่า พี่ชื่นจะเป็นคนแบบว่าถ้าถ้าผัดไอ้พันนี้นะถ้าแบบ คือถ้าถ้าโดยส่วนตัวเองที่ว่าจะกินอะไร พี่ชื่นก็จะหั่นวุ้นเส้นใส่ลงไปนิดนึงนะให้เขาแบบ ให้เขามีอะไร ให้เขากอดกันน่ะ แต่นี่พี่ชื่นเลยไม่ไม่ใส่ดีกว่าว่าใส่แต่หอมใหญ่แล้วก็ พยายามสับให้ละเอียด
พูดเรื่องนิทานอะไรเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับผม ผมก็รู้ว่าไม่เกี่ยวคดี
น่ากินนะ เนี่ย ต้องต้องให้แห้งเลยนะคะถึงจะ เพราะว่าเราใส่ไข่เยอะใส่ไข่ต้องหกฟองค่ะ หกฟองนี่พี่ชื่นยังว่า <laughs> ยังว่าน้อยไปนะเนี่ย คือในใจนะในใจว่าน้อยไป หกฟองนะ แต่ก็ เอาละหกฟองนี่ก็เอาแล้วนะ ก็แห้ง แต่สำหรับน้ำมันถ้าใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะแต่พี่ชื่น ชอบแบบให้มัน ไม่ต้อง ไม่ต้องเลี่ยนน้ำมันนะนึกออกไหมไม่ต้องเลี่ยนน้ำมัน แห้งแล้วล่ะ แต่พี่ชื่นจะเอาแห้งอีกหน่อย น่ากินจังเลย เอาทานกับเวลาเราผัดกะเพราใช่ไหมคะก็เอานี้ พอ กะเพราราดแล้วก็เอานี้โปะหน้าลงไปอีกทานกับข้าวสวยร้อนๆเวลาเราทำแกงส้มเราก็เอานี้ทานเป็นเครื่องเคียงแกงป่าแกงอะไรได้หมดแล้วมันเป็นอาหารที่ ทานง่ายๆนะคะและเป็นอาหาร เหมือนกับว่าพอเราโตมาเราก็รู้นะว่าอะไรนะ ตอนเมื่อก่อนเราจะเรียกหัวผักกาดเค็มใช่ไหม แต่ก่อนก็คงยังชื่อนั้นหัวผักกาดเค็มทำได้หลายอย่างนะคะ ต้มกะทิก็ได้ ต้มกะทิแบบกะทิใส่บัวนะคะ ยำก็ได้ผัดก็ได้แกงก็ได้ได้หมดทุกอย่างเลย ทำเป็นของหวานก็ได้ไส้ขนมอะไรไส้สาคูเลย เดี๋ยวพี่ชื่นจะเอาเลยนะคะเพราะว่าเขาแห้งได้ที่แล้ว พี่ชื่นจะจบแล้วหืมเนี่ยมันมันจะต้องร่วนแบบนี้นะคะนี่แหละ มันจะต้องร่วนแบบนี้เลยไข่หกฟองนะคะแต่แล้วก็ ไอ้ ผักกาดนี่มัน ก็จะทำเป็น ถุงละครึ่งโลนะคะ เอาให้เอาให้ร่วนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ น่ากิน น่ากินมากมายหอม หอมฟุ้งเลยหอมไข่ เนี่ย เดี๋ยวพี่ชื่นตักข้าวต้มไปแล้วเดี๋ยวก็ต้อง <laughs> ฟาดเรียบ กุนเชียงนี่ก็มีติดไว้หน่อยนึงเผื่อว่าเออเอากุนเชียงมา กัดสักหน่อยนะ น่ากินเลยอ่ะ ขออนุญาตเทเลยนะคะ นี่ค่ะ หอมมากหอมหอมกลิ่น กลิ่นกุ้งแห้งกับกลิ่นกระเทียม กลิ่นกระเทียมดอง พี่ชื่นไม่ค่อยถนัดตะหลิวอันนี้ นี่ค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะอากาศหนาวหนาวเย็นๆนะบ้านพี่ชื่นลมแรงแรงนะ เอ๊ะวันหยุดทำอะไรกินดีนะคือเราไม่จำเป็นต้องกินกับข้าวต้มนะคะเรากินกับอะไรก็ได้กินกับข้าวสวย กินกับบะหมี่กินอะไรได้ได้ทุกอย่างเราก็ดัดแปลงเอาตาม ตามที่เราคิดว่าเรามัน มันเออมันแปลกๆดีนะมากินแบบนี้มั่งดีไหมอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็มีทั้งครบรสชาติหมดนะหวานนิดหวานนิดนิด นี่ค่ะ ค่ะฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะนี่วันหยุดเนาะ พรุ่งนี้ก็ ต้มก็ต้มไว้คืนนี้เลยพรุ่งนี้เราก็ คือของวันนี้มันจะแบบถึงเราซื้อไว้มันก็ไม่ได้ เสียอะไรนะคะเราก็น่าจะติดตู้เย็นไว้มั่งเนาะเนี่ย ค่ะเป็นอาหารได้ดีเลยล่ะ ดีต่อใจเลยล่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ <laughs> ดีต่อใจเลย นี่ค่ะ ข้าวต้มร้อนๆค่ะขอบคุณนะคะพี่ชื่นขอแค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่ชื่นด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะทานให้อร่อยเลยเนาะสวัสดีค่ะ